ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประวัติเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นะครับ ทำความรู้จักเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาล่าสุด วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หลังกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามาในฝั่งไทย ทางด้านกองทัพภาคที่สองได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวน หก ลำ เตรียมตอบโต้ที่บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมสั่งอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัย เครื่องบิน เอฟ สิบหก คือเครื่องบินรบแบบปฏิบัติการทั้งการรบในอากาศและภาคพื้นดิน สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจโจมตีและป้องกัน มีจุดเด่นตรงที่มีสมรรถนะเหนือกว่าเครื่องบินรบประเภทอื่นๆ เนื่องจากมีโครงสร้างที่เบาและแข็งแรง ทนรับแรง จี บินได้ไกลกว่า ห้าร้อย ไมล์ ด้วยความเร็วกว่า สองพัน กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งจุดหก มัค หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อีกทั้งติดตั้งนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทิ้งระเบิดขีปนาวุธ สามารถใช้ตรวจจับอากาศยานและบอกพิกัดตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ ภายในห้องภายในห้องนักบินจะมีลักษณะฝาครอบรูปทรงโค้งมนที่นั่งเอนไปด้านหลังเพื่อช่วยลดแรง จี ระหว่างทะยานบินบนน่านฟ้า เครื่องบินรบไทย เอฟ สิบหก ใช้ทำภารกิจอะไรบ้าง เครื่องบิน เอฟ สิบหก มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศและปฏิบัติภารกิจต่างๆ ยกตัวอย่างดังนี้ ป้องกันน่านฟ้า สกัดกั้นอากาศยานที่ลุกล้ำน่านฟ้าไทย ตรวจการและลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังภัยทางอากาศ ใช้เรดาร์ตรวจจับเป้าหมายระยะไกลและอาวุธปล่อยนำวิถี สนับสนุนทางอากาศแก่กองกำลังภาคพื้นดิน สนับสนุนกำลังทหารภาคพื้นดินในการรบโจมตีเป้าหมายภาคพื้น เนื่องจากมีระบบการใช้อาวุธที่แม่นยำ ลาดตระเวนเพื่อเก็บข้อมูลข่าวกรอง เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก จะมีการติดตั้งระบบกล้องหรือเซ็นเซอร์เพื่อถ่ายภาพพื้นที่เป้าหมาย ทำได้ทั้งในเวลากลางวัน กลางคืน และในทุกสภาพอากาศ ฝึกซ้อมรบ ฝึกร่วมกับกองทัพไทยเองและพันธมิตร เช่น สหรัฐอเมริกา หรือประเทศอาเซียน เป็นส่วนหนึ่งของการฝึก เช่น โคบราโกลด์ เป็นต้น แสดงแสนยานุภาพ ใช้ในงานแสดงทางทหาร หรือวันกองทัพอากาศ เพื่อแสดงศักยภาพของเครื่องบินรบไทย เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยประจำการที่ไหนบ้าง ประเทศไทยมีเครื่องบินรบขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ประจำการอยู่ในฝูงบินต่างๆทั่วประเทศถึง สาม ฝูงด้วยกัน ได้แก่ ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม กองบิน สี่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม กองบิน หนึ่ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตาม เครื่องบิน เอฟ สิบหก ถือเป็นเครื่องบินรบขับไล่ที่ทันสมัย โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ ที่มีการปรับปรุงให้มีสมรรถนะและรองรับขีปนาวุธรุ่นใหม่ได้มากขึ้น สามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตรวจจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยเชื่อมโยงเข้ากับข้อมูลทางยุทธวิธีของของทางกองทัพในแต่ละประเทศ ก็ขอจบคลิป เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ